ลือสนั่นพระเอกดังหวนกลับไปคบแฟนเก่าหลังเลิกกันมา 4 ปี คิมบอมและโอยอนซอกำลังกลับมาเดทกันอีกครั้ง นักแสดงคิมบอมและโอยอนซอเพิ่งกลับมาพัวพันกับข่าวลือการออกเดทอีกครั้ง หลังจากเลิกรากันมานานถึง 4 ปี โดยมีข่าวลือว่าโอยอนซอได้ส่งอาหารไปยังกองถ่าย Tale of the Nine Tailed 1938 ซีซั่น2 ตั้งแต่นั้นมาข่าวลือเกี่ยวกับการรักษาความสัมพันธ์ ระหว่างคิมบอมและโอยอนซอก็ดังกระหึ่ม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 2018 ข่าวลือว่าคิมบอมและโอยอนซอถูกจับได้ว่าออกเดทที่ร้านอาหาร ในชองดัมดง ต่อมาบริษัทต้นสังกัดของศิลปินทั้งสอง ยืนยันความสัมพันธ์ที่โรแมนติกนี้อย่างรวดเร็ว เกือบ1 ปีต่อมาคิมบอมประกาศว่าเลิกกับโอยอนซอเรียบร้อยแล้ว ขณะอยู่ในกองทัพ เหตุผลที่ให้ไว้คือทั้งคู่ต้องการมุ่งเน้นไปที่อาชีพของพวกเขามากขึ้น ตอนนี้หลังจากแยกทางกันมา 4 ปี ทั้งคิมบอมและโอยอนซอ มีอาชีพที่มั่นคง และมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงเกาหลี ดังนั้นแฟนๆ หวังว่าคู่นี้จะกลับมาคบกันอีกครั้ง